หนูทำได้ สอนโดย นางสาวอัชราภรณ์ พ่อนามแดง หรือครูกวางนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนการรักษาความสะอาดของร่างกาย ให้มีสุขอนามัยที่ดีก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นภาพอะไรคะ การล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ในการล้างหน้าและแปรงฟันกันเลยนะคะ อุปกรณ์ มีอะไรคะเด็กๆ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า การรักษาความสะอาดของร่างกาย ให้มีสุขอนามัยที่ดี เด็กๆ เห็นภาพอะไรคะ การอาบน้ำค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำนะคะ สบู่ น้ำยาสระผม ครีมนวดผม แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนะคะ การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน การล้างมืออย่างถูกวิธี เด็กๆ คะ คุณครูกวางเคยสอนเด็กๆ แล้วนะคะ ว่าการล้างมืออย่างถูกวิธีมี 7 ขั้นตอนนะคะ เด็กๆ ลืมกันหรือยังคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ช่วยคุณครูกวางดูหน่อย ภาพแรกมีอะไรในมือเด็กคะ สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือเชื้อโรคนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ ภาพที่2 เด็กๆ เห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพเด็กกำลังบีบน้ำยาล้างมือใส่มือนั่นเองนะคะ ภาพที่3 เด็กๆ เห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพของเด็กกำลังล้างมือ แล้วก็มีเชื้อโรคออกจากมือแล้วนะคะเด็กๆ การล้างมือขั้นตอนที่3 ต้องล้างอย่างถูกวิธีนะคะ โดยที่มี 7 ขั้นตอนนะคะ เด็กๆ ที่คุณครูกวางสอนนะคะ ขั้นตอนที่4 เด็กๆ เห็นเป็นอะไรคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ มีอะไรในมือของเด็กไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เชื้อโรคออกหมดแล้วนะคะ การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน ด้วยการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ว่าเด็กหญิงและเด็กชายกำลังทำอะไรกันนะคะ เด็กหญิงและเด็กชายกำลังแต่งกายด้วยตนเองนะคะ โดยที่เด็กผู้ชายจะใส่เสื้อและกางเกงนะคะ และเด็กผู้หญิงจะใส่เสื้อและกระโปรงนะคะเด็กๆ การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน การรับประทานอาหารด้วยตนเองนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ การรับประทานอาหารต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะเด็กๆ เด็กๆ จะได้ร่างกายแข็งแรงนะคะ การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน การใช้ห้องน้ำห้องส้วมนะคะ เด็กๆ คะ ก่อนออกจากห้องน้ำอย่าลืมราดน้ำด้วยนะคะ และก็ทำความสะอาดอวัยวะของตนเองด้วยนะคะเด็กๆ และก็อย่าลืมการล้างมือด้วยนะคะเด็กๆ ก่อนออกจากห้องน้ำ การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน การเก็บของใช้ส่วนตัว เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นภาพอะไรคะ ภาพเด็กชายกำลังกระโดดอยู่ที่เตียงนอนนะคะ เด็กๆ คะ เห็นอะไรไหมคะ ของเล่นไม่เก็บเลยนะคะ แบบนี้น่ารักไหมคะเด็กๆ ไม่น่ารักเลยนะคะ แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆ ภาพต่อไปภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพเด็กชายกำลังเก็บของเล่นของใช้เข้าที่นะคะ เด็กๆ คะ เก็บของเล่นของใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย น่ารักไหมคะเด็กๆ น่ารักนะคะ ใครเห็นใครก็จะชมว่าเด็กๆ เก่งแล้วก็น่ารักนะคะเด็กๆ ใครเห็นใครก็จะรักเรานะคะเด็กๆ การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน การปู และการเก็บที่นอน ตื่นนอนแล้วอย่าลืมเก็บที่นอนเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ต้องฝึกทำและฝึกช่วยเหลือตนเองให้ได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆ จะได้เป็นเด็กเก่งแล้วก็เด็กดีนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ